สนับสนุนโดยร้าน Xo Zone ร้านสุ่มเผ่า V4 ผลถาวร เกมพาร์ทของที่เกลือสุดได้โทเค็น โทเค็นก็สามารถเอาไปแลกของได้ กดที่แลกของโทเค็นแลกของได้ตามนี้เลย แถมผู้ใช้งานอยู่ที่ 17,000 ถ้าใครสงสัยอะไรสอบถามใน Facebook เขาได้ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเป็ดกับก้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่NamDaengก็มาเล่นแบบนี้แบบเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคการฟาร์มของพี่นะการฟาร์มเงินต่างๆนะประมาณ 10 นาทีไม่เกิน 11 นาทีนะครับจะได้ประมาณ 400 นะ ถ้ามีคูณ 2 นะครับจะได้อยู่ที่ประมาณ 400 นะครับต่อรอบไม่เกิน 11 นาทีนะครับจะได้ประมาณ 400 ก็คูณไปอ่ะ1ชั่วโมงเราจะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ400 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีนะ พี่จะเอาประมาณอาหาร 11 นะครับมันจะได้ประมาณ 5 รอบนะ ประมาณ 5 รอบ 5 รอบคูณ 400 เท่ากับ 1 ชั่วโมงนะครับจะได้อยู่ที่ 2,000 กว่าเหรียญเลยนะทุกคนถือว่าแจ๋วอยู่นะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูทีมก่อนนะครับว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะหลักๆนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดกระเป๋าก่อนนะครับ ฝากคนดูกดติดตามให้พี่ด้วยนะ คนที่ไม่กดติดตามกดได้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจที่ดีให้ด้วยนะครับป้าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพี่จัดตัวยังไงบ้างนะทุกคน อย่างแรกนะหลักๆ เลยควรมีตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ควรมีมากๆเลยนะครับ มีกล้องวงจรนะครับหรือว่าเฮลิคอปเตอร์นะประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงใหญ่ ประมาณนี้เลย แนะนำว่าให้มีตัวยิงไกลด้วยก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้แนะนำว่าให้เอาตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ตัว 4%นะ คิดว่าน่าจะหาง่ายนะครับไอตัวนี้หาง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็หาง่ายเหมือนกันนะ ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะหาง่ายเหมือนกันนะ ระดับ epic นะครับ ก็ถือว่าหาง่ายเหมือนกันนะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะลงด่านนี้นั่นเองนะ ด่านทะเลทรายนะครับ พี่จะลงโซโล่นะ ลงคนเดียวนะ ทุกคน โอเค กดเลยนะครับ โอเค เริ่มเลย อย่างแรกนะครับ พี่ก็กดข้าม skip เลยนะ auto skip ไปเลย แล้วเราก็จะวางเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับ นี่วางไปเลยนะครับ ตรงนี้1ตัว แล้วก็รอยาวๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอให้มี 400 กันนะ เราจะซื้อตัวลำโพงเจ้า 400 ตรงนี้นะครับวางไว้ตรงนี้นะ หัวมุมนะครับ เพื่อเอาไว้จำกัดมอนตัวเล็กๆนะครับ เห็นปะมันจะแบบ one shot เลยนะเห็นไหมตึ้ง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 มันจะได้ฟาร์มตังตรงนี้ มันจะได้ฟาร์มตังง่ายๆนะครับ ตรงนี้เลยถือว่าแจ๋วเหมือนกันนะเห็นปะ one shot เลยไม่ถึง one shot แต่ตัวเล็กอะ one shot นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บตังค์อีก 400 นะเอามาวางตรงนี้อีกนะครับทีวีหลายจอนะครับประมาณนี้เลย ถามว่าทำเหมือนพี่ AFK ได้ไหม AFK ได้ประมาณสัก 5 นาทีนะ นี่กดตรงนี้เลยกล้องวงจรนะครับ แล้วเราก็อัพกล้องวงจรยาวๆให้ถึงเวล5เลยนะเนี่ยอัพเรื่อยๆหรือว่าถ้าใครมี auto click นะครับกด auto click ย้ำๆตรงนี้ได้เลยนะเห็นปะ เดี๋ยวรอให้เก็บตังค์ให้ได้ 1,500 นะครับมันจะสบายชิวๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผ่านแน่นอน 100% โอเคเราก็อัพเวล5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะส่วนพี่นะครับพี่จะเอาแค่อันเดียวนะตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะขายตรงนี้นะขายทิ้งไปเลยนะครับขายไปเลย2อันแล้วเราก็จะตั้งอันใหญ่ไปเลยนี่อันใหญ่มานะครับปึ้ง ทีนี้นะครับเราก็เอาตัวนี้ครับตัวยิงไกลมาวางไว้แถวนี้นะเอาไว้ตัดเลือดครับตัดเลือดไว้โอเค3ตัวก่อนนะครับแล้วก็อัพเวลนะครับอัพเวลไปก่อนไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะตรงนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่ถึงบ้านเรานะไม่ต้องกลัวนะตรงเนี้ยไอตัวดูดฝุ่นมาอย่างวะตัวดูดฝุ่นอะยังไม่มาใช่ไหมตัวดูดฝุ่นโคตรน่ากลัวอึดมากเลยนะครับตัวดูดฝุ่นแล้วเราก็อัพนี่เลยนะครับอัพตัวใหญ่เลยแล้วพี่ก็จะอัพให้ถึงประมาณ 4,000 นะครับ คือตอนเนี้ยคือเราไหวชิวแล้วนะเนี่ยสบายแล้วนะตอนนี้คือแบบไหวชิวแล้วแต่พี่จะอัพไปเรื่อยๆกันนะครับ นี่ตัวดูดฝุ่นมาแล้ว นี่นะครับลำแสงพิฆาต <laughs> เดี๋ยวก็จะเอาอันนี้วางนะครับวางเยอะๆขึ้นนะครับแล้วเราก็จะอัพอันนี้นะครับนี่วางไว้เลยนะครับเอาสักประมาณเยอะๆก็ดีนะแล้วแต่นะครับตอนนี้เราไหวชิวอยู่แล้วแต่พี่ก็จะใส่ให้มันเยอะๆไปเลย ถ้าถึงประมาณด่านที่25คิดว่าพี่น่าจะอิ่มตัวนะ อิ่มตัวพอดีเหมือนแบบเราปล่อยตัวได้เลยอะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะปล่อยให้ดูว่าประมาณไหน แต่ถ้าเราแบบจะเอาแบบกันจริงๆนะเราก็วางไว้ก็ได้ครับนี่วางตัวลำโพงเนี่ย วางทีวีตัวใหญ่ปีกก็ได้แล้วก็อัพไปถึง 4,000 นะครับ เนี่ยตอนนี้คือไหวชิวแล้วเนี่ยด่านที่21นะครับปล่อยได้เลยนะอันนี้คือปล่อยตัวก็ได้นะ คือตัวเนี้ยเอาไว้แค่ต้นเกมพอนะไอตัวทีวีนี่นะครับเอาไว้แค่ต้นเกมเฉยแล้วเราก็ขายทิ้งโอ้ยตัวดูดฝุ่นมา2ตัว ตัวนี้ยิงไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะถึงนี่ถึงหัวโค้งนะครับตัวนี้ไอพวก8ตัวนะครับ คือที่พี่เอาตัวนี้มานะครับคือมันจะมีตัวมอนที่ทีวีไม่สามารถตีได้นะมันจะมีอยู่นะครับพี่เลยเอามาไว้นะครับเห็นปะพี่เลยมาไว้ตีนะครับเห็นปะนี่โคตรดี damage มันอยู่800อ่ะอัพตันนะครับเวล5นะ damage 800ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ วิธีฟาร์มตังพี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็มีตัวประมาณ4ตัวนี้เลยหลักๆนะครับก็ตัวหลักๆก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไอ้นี่นะครับเอาไว้ต้นเกมนะตัวเนี้ยตัวทีวีระดับกลางเหรอประมาณนี้ครับระดับกลางแล้วก็ตัวทีวีใหญ่นะครับเอาไว้ หลังเกมนะประมาณนี้แล้วก็นี่คือเอาไว้ตีมอนตัวที่ ทีวีไม่สามารถตีได้นะมันตีระยะไกลพอสมควรนะประมาณนี้เลย มันใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ10นาทีกว่าๆแล้วทุกคนนี่บอสมาแล้วครับบอสมาแล้ว นี่บอสอึดนะบอสอึดเหมือนกันนะแต่ไอ้พวกนี้ตีสามารถตีแบบโอ้โหกระจายอ่ะ มันตีบอสกระจายไอ้พวกเนี้ย เรียบร้อยครับผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาไปอยู่ที่10นาที36นะครับก็ถือว่า เร็วพอสมควรนะหรือว่าถ้าน้องๆมีทีมจัดทีมยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะว่าน้องๆเล่นทีมอะไรกันนะครับประมาณนี้เลยแต่ทีมพี่มีประมาณนี้เลยนะครับทีมพี่คิดว่าน่าจะหาง่ายเหมือนกันนะยกเว้นทีวีนะครับหายากพอสมควรนะทีวีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำการสุ่มนะครับนี่เผื่อได้นะเพราะพี่ไม่เคยได้เลยตัวนี้นะครับไปเลยสองสุ่มไป โอ้โหนี่เห็นปะตัว epic ได้ง่ายมากเลยได้มาแล้วเดี๋ยวพี่จะขายตัวอะไรทิ้งนี้นะ จะได้สุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคสุ่มไปเลยปึ้งโอ้โหได้ epic มาแล้วเห็นปะ epic ได้ง่ายมากเลยครับทุกคนประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับอยากให้สอนเทคนิคอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี